เนี่ยค่ะ หน้ากากที่ได้จะมีลักษณะ ตรงคาง จะโค้งแบบนี้นะคะ นะคะ ตัวนี้จะมีพื้นที่ยาวลงมานะคะ
ก็วางสันทบแบบนี้นะคะ นะคะ เราก็เริ่มสร้าง จากจุดนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เริ่มสร้างจากจุดนี้เลยค่ะ วัดจากตรงนี้ลงมาเลยนะคะ สี่เซนติเมตรนะคะ วัดเข้ามาวัดเข้ามา สองจุดห้า นะคะ ตีเส้นนี้เลยค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ วัดออกมา ศูนย์จุดสาม นะคะ แล้วก็วัดเส้นนิดเล็กน้อยนะคะ นะคะ เราก็จะวัดจากมุมนี้เข้ามานะคะ จากมุมนี้เข้ามา สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ตีเส้นยาวมานี่เลยค่ะ ตัดเส้นนี้เลยค่ะ วัดจุดนี้ลงมา หก เซนติเมตรนะคะ หก เซนติเมตร ตีจากเส้นนี้มานี่เลยนะคะ ตัดมานี่เลย พอเราได้เสร็จเราวัดจากตรงนี้ลงมา หก เซนติเมตรนะคะ จะอยู่มุมนี้ เราใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะ ตรงนี้เรา แต่งเส้นนิดนึงนะคะ พอเราได้อย่างนี้นะคะ วัดจากตรงนี้ลงมา นี่ค่ะ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ วัดจากจุดนี้ลงมา ยี่สิบ เซนติเมตร ตีเส้นยาว แล้วก็วัดเข้ามา สองจุดห้า นะคะ นะคะ จะได้ สองจุดห้า ตีเส้นนะคะ จุดนี้มานี่เลยนะคะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนะคะ ก็จะได้หก วัดออกมา หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จะอยู่ระหว่างนี้ พอได้ หนึ่งจุดห้า นี่ค่ะ เราก็ตีเส้นนี้ลงมานี่เลยนะคะ มานี่เลย เส้นนี้ก็มานี่เลยค่ะ เราก็ค่อยโค้งนะคะ พอเราโค้งอย่างนี้เสร็จนะคะ เราก็วัดขึ้นมา สามเซนติเมตรนะคะ ก็ตีเส้นนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย ก็จะได้หน้ากากแบบนี้นะคะ ไปวางที่ผ้าได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำการตัดผ้าเลยค่ะ ก็จะได้แพทเทิร์นนะคะ ตัดเสร็จ จะเป็นผ้าสองชิ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมี ยางยืด หกนิ้วนะคะ สองเส้นนะคะ จำนวนหกนิ้วสองเส้น เราจะเย็บสองชิ้นนี้ เย็บจากตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เย็บฝั่งนี้ แล้วก็เย็บฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เย็บทั้งสองชิ้นเลยนะคะ นะคะเราก็นำไปเย็บนะคะ เย็บสองชิ้นแล้วก็มาประกบกันนะคะ เรามาเริ่มเย็บจากตรงนี้นะคะ ทั้งสองด้านตรงนี้ ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราได้แบบลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ อีกด้านหนึ่งเราก็จะกลับออกมาแบบนี้ นี่ค่ะ ด้านนี้ กับด้านนี้นำตรงที่เป็นจมูกกับจมูกมาประกบกันนะคะ นี่ค่ะ ประกบเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ กัดเข็มหมุดไปได้เลยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ กัดเข็มหมุดไว้เหมือนเดิมนะคะ พับเข้ามาเล็กน้อยนะคะ มุมนี้ก็เหมือนกันนะคะ พับเข้ามาเล็กน้อย นะคะ เราก็จะทำการเย็บตั้งแต่นี้เลยนะคะ เย็บมานี่ แล้วก็ ตรงนี้เย็บมานี่เลยนะคะ มาเย็บเลยค่ะ แล้วเราก็มาเย็บฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดตรงนี้นิดนึงค่ะ กลับด้านเลยนะคะ ตรงนี้ที่เราไม่ได้เย็บนะคะ เราก็กลับด้านออกมาเลย นี่ค่ะ ค่ะ พอเสร็จแบบนี้นะคะ ใส่ยางยืดเข้ามาในนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ยางยืดเราจะเว้นไว้ ยางยืดตรงนี้เราจะใส่เข้าไปอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตรนะคะ นะคะ ข้างละหนึ่งเซนติเมตรนะคะ
แล้วเราก็ทำ
การเย็บเลยค่ะ
ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะคะ
เรียบร้อยค่ะ นี่เป็นหน้ากากที่เสร็จแล้วนะคะ นะคะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นจมูกนะคะ แล้วตรงนี้จะโค้งตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็จะมีรูปแบบเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คางค่ะ อันนี้ก็จมูกนะคะ นะคะ ด้านใน ก็จะคุมได้นะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่เรียบร้อยค่ะ